โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชาวเกมมือถือทุกคนกันด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับเกม Hot Walk นะครับเวอร์ชันโปรนะครับวันนี้ผมก็มาแจกโปรเกมนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเกม บริหารโรงเรียนเวทมนต์ Hot Walk นะครับโอเคเนาะ กดตามมาเลยนะครับ อัปเกรดมาเลยนะครับแล้วก็กดตามไปเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ รอแป๊บนะครับสักครู่นะครับผมขอรีวิวตัวเกมก่อนนะครับ นะครับสำหรับวิธีการโหลดหรือยังไงนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าไม่กดผมไม่สอนนะครับโอเคนะครับ ให้เพื่อนสังเกตตังค์ผมนะครับ เห็นไหมตังค์ผมเป็น 1 ล้านจุด 57M นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไอ้ส้มๆอ่ะน่าจะเป็น ของคาถาเวทมนต์หรือเปล่าครับ 2.13B นะครับนะครับ แล้วกดตามมันไปนะครับผมขอรีวิวตัวเกมสักครู่นึงนะครับ กดอัปเกรดตามไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกตามมันนะครับท่านผู้ชม มากดที่สมุดนะครับกดรับไปเลย500 บาท โอเคแล้วก็กดออกนะครับ เราต้องมาทำห้องเรียนใหม่นะครับ 3,000 บาทนะครับใช้ไปเลยครับเห็นไหมเวลาเรากดรับเงินหรือรับอะไรนะครับเห็นไหมตังเราจะเพิ่มขึ้นเป็น4ล้านครับเมื่อกี้1ล้านนะครับเห็นไหม โอเคเนาะ รอสักครู่นะครับ กดอัปเกรดไปเลยครับกดอัปเกรดไปให้หมดเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมตังเราเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรากดเห็นไหมท่านผู้ชม กดยังไงก็ตังเพิ่มนะครับ โอเค อันนี้ก็รอ1นาทีสักครู่นะครับ กดอัปเกรดเลยนะครับเห็นไหมเรากดอัปเกรดตังมันเพิ่มขึ้นให้นะครับตอนนี้20ล้านแล้วนะครับ โอเคตันแล้วนะครับ ห้องเรียนเสร็จแล้วนะครับโอเคอัปเกรดไปเลยนะครับท่านผู้ชม เข้าเกมแล้วเราอัปเกรดทุกอย่างเลยนะครับ ยิ่งอัพตังยิ่งเพิ่มนะครับไม่มีวันหมดนะครับ โอเคแล้วก็มาห้องเรียนห้องนี้ก่อนนะครับ มากดน้ำยาก่อนนะครับเห็นไหมนักเรียนเริ่มเข้ามาเรียนกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็กดสมุดตามมันนะครับโอเคมาปลดล็อกกันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กดออกตามมันเลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับข้างล่างสุดแล้วก็กดไปนะครับรอสักครู่นะครับ กดอัปเกรดครับ กดอัปเกรดไปเลย อัปเกรดที่นั่งอัปเกรดที่2นะครับเวลานาฬิกาของเรานะครับอัปเกรดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับให้เราสังเกตตังค์ของเรานะตังค์เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องนี้ด้วยครับอย่าลืมมากดอัปเกรดกันเนาะ กดไปเลย ห้องเรียนใหม่นะครับเรากดไปเลยนะครับท่านผู้ชม กดรัวๆไปเลยนะครับ กดอัปเกรดกดอัปเกรดไปแล้วกดออกตามมันไปนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วก็รอเขาพูดสักพักนะครับ หอพักนะครับกดมาเลยนะครับเป็นฟรีนะครับ โอเค โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับภาคโปรนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็มันจะเสียเวลานานเวลาเกินไปนะครับ ส่วนวิธีการโหลดนะครับหลังจากนี้ผมก็จะสอนโหลดแล้วนะครับ ก่อนจะไปสอนโหลดนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคเนาะ กดยังครับ1 2 3กดได้ยังครับโอเคกดแล้วเนาะ วิธีการโหลดนะครับโอเคครับให้ทุกคนเข้าที่ Google นะครับโอเคไปกันเลยโอเคแล้วตอนนี้เข้า Google มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราพิมพ์คำว่า โปรเกมโรงเรียนเวทมนต์นะครับให้เพื่อนมากดที่อันแรกนะครับ ให้เพื่อนมากดที่ดาวน์โหลดแบบธรรมดานะครับกดเข้าไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดอีกครั้ง ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราโหลดแล้วใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรามากดตรงนี้ครับกดติดตั้งมาเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เลยครับส่วนผมกดติดตั้งไปแล้วนะครับก็ที่ผมรีวิวไปต้นเกมต้นคลิปนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ไปเจอกันในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ใครโหลดได้แล้วก็คอมเมนต์นะครับใครโหลดไม่ได้นะครับก็บอกด้วยนะครับ Android นะครับสามารถโหลดได้ 100% นะครับแต่ iOS ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ดีหน่อยนะครับเกมนี้มีเวอร์ชั่นไทยให้เราโหลดนะครับเป็นภาคโปรด้วยนะครับ นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MasterBolo ของผมด้วยนะครับลิ้นพันนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม บริหารโรงเรียนเป็นผอ.นะครับประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมนักเรียนเริ่ม หลั่งเข้ามาเลยนะครับผมก็ขอตัวไปเล่นเกมนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมนะครับผมก็ ไม่อยากขออะไรมากแค่ขอให้เพื่อนๆนะครับดูคลิปผมให้จบแล้วก็กดติดตามช่องผมเถอะนะครับ ผมว่าอะไรก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย